สวัสดีเพื่อนๆนะคะพบกับช่อง kung freesize นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำการ ตกแต่งต้น น้อยหน่านะคะ พอดี ต้นนี้เดี๋ยววันนี้ทำต้นนี้นะคะ พอดีลงดินได้ประมาณ3 สัปดาห์แล้วค่ะ ต้องการให้ น้อยหน่าเป็นทรงพุ่มที่สวยงาม มีวิธีการทำยังไงเดี๋ยว ติดตามรับชมได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ต้นเขาจะ เป็นกิ่งเดียว เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นหลายๆกิ่ง เราก็รูดเลยค่ะ รูดเลย รูดไปเลย ตัด ลิด ลิดนี่เลย นี้ตัดนะคะ ลิด ลิด เหลือไว้เท่านี้ค่ะ อัดมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต ต้นน้อยหน่าที่ทำการ รูดใบแล้วก็ ตัดต้นไปนะคะ ดูว่าผ่านไป1 อาทิตย์แล้วเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่ามันจะ อันนี้ยอดนะคะจะออก ประมาณนี้แล้ว นี่ อันนี้ผ่านไป7 วันนะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนๆอัปเดตน้อยหน่านะคะ ที่เราได้ทำการลิดใบไป เดือนหนึ่งนะคะ ก็ จะแตกใบประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบเก่าเขาก็จะออกเหลืองๆพอใบใหม่ขึ้นมาอาจจะมีแมลงแทะบ้างแต่ใบเขาเขียวขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะใบเขาเขียวขึ้น เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามช่อง kung freesize และรับชมคลิปจนจบค่ะขอบคุณค่ะ